สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัดผักใส่เต้าเจี้ยวจ้ะเป็นผักจีนจ้า อร่อยมากไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพื่อนๆ ขอโทษด้วยนะ เออ ก็ช่วงนี้ก็ทำงานเยอะมากจ้าเพิ่งเริ่มบริษัทเพิ่งเริ่มนั่นใหม่ ก็ ทำงานสี่ห้าวันติดเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องกลัวเข้าไปช้าหน่อยขออภัยนะคะ มีหยุดวันเดียวค่ะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตาม ชมและให้กำลังใจกันค่ะ ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันและกระเทียมที่ฉันเจียวไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ กระเทียมเจียวไว้แล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาผัด ผัดผักง่ายๆค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเลย จะทานกับน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง กระทะยังร้อนไม่มากเดี๋ยวค่ะ ได้กระทะใหม่ค่ะเพื่อนๆ เริ่มแล้วค่ะ อันนี้เป็นผักจีนนะเพื่อนๆเนี่ยผักจีน ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะผักไอ้นี่ แต่ผัดแล้วอร่อยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เนาะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ใส่เต้าเจี้ยวไปค่ะ นิดหน่อย ใส่เต้าเจี้ยวแล้วก็ น้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเขาจะเค็มมากค่ะ ถ้าใส่ ใส่ไปค่ะ เอาอย่างละนิดละหน่อยค่ะ ซอส เพราะเต้าเจี้ยวเขาเค็มอยู่แล้วค่ะ ตามหลักน้ำมันหอยอย่างเดียวก็จบแล้วค่ะเพื่อนๆ พูดถึง น้ำมันหอยเขามีรสชาติอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดไปเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ จะใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ จะได้ขยำน้ำทานจ้ะเพื่อนๆ จากนั้นดิฉันก็จะใส่ผงขนอไปหน่อยหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆใส่ผงชูรสผงรสดีก็ได้ค่ะเพื่อนๆเหมือนกันจ้า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ เดี๋ยว รอเขาเดือดก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เดือดแล้วนะคะ ผักไอ้นี่เขาจะไม่ต้องนั่นมากค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงค่ะ จากนั้นเราปิดไฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะให้นานถ้าสุกจัดมันเละไม่อร่อยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ ผัดผักของเราก็เสร็จแล้วจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ